สวัสดีค่ะพบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ โอ้โห หนาวมากค่ะ ศรีสะเกษนะคะ หนาวมากเลย สวัสดีน้องบอสค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อคืน สิบสอง องศา
ป๊าด ตอนนี้ก็แวะปั๊มนะคะ ก็ เนี่ยวันนี้ได้อะไรกินอ่ะ
มาทานข้าวครับกะเพราหมูครับ
กะเพราหมูเหรอเอาทำไมมันปนกันไปงั้นอ่ะ
<laughs> บอสคนไง
อ๋อ
ให้มันหายหน่อย
เราต้องแบบมานั่งกินข้าวตากแดดนะคะ ล่าสุด เนาะ
เพราะว่าหนาวมาก
หนาวจริง
เสียงก็เริ่มเปลี่ยน
ต้องมานั่งกินข้าวตากแดดนะคะ นี่ของส้มป๊อกก็จะเป็นข้าวราดหมูกับไข่ตุ๋นนะคะ
ใช่
อาหารของคนลดน้ำหนัก <laughs> ตรงไหน <laughs> คือจะจะให้ส้มป๊อกกินอกไก่เงี้ย เป็นคนไม่ชอบกินไก่เท่าไหร่
ไม่ได้
เอาง่าย อะไรที่มีประโยชน์พี่จะไม่กิน <laughs> แรงมาก แต่มื้อเช้า มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญเนาะ
เมื่อเช้าต้องกินให้อิ่ม
เนาะ กินให้อิ่ม อืม
อิ่มไปเลย
นู่นค่ะ ป้าออนยังถ่ายคลิปอยู่ตรงนู้นนะคะ ยังไม่มานะคะ กินข้าวนะคะ หน้าปั๊ม นั่งตากแดดกินข้าวนะคะ ล่าสุดหนาวจริงๆ หนาวแบบ อื้อหือ แบบเมื่อคืนเนี่ย เต้ยลาเนาะ อืม
หนาวมากสั่น
เท้าพี่จนแบบว่า
พอ
จนชาน่ะ ชาแบบเหมือนเอาเท้าไปจิ้มน้ำแข็งไว้อ่ะ
นี่ฟ้อนไม่ออกเลย
จริง หนาวมาก
มือแข็งรำไม่ออก
อืม แต่คนดูก็สู้ชีวิตมากนะ <laughs>
คนดูก็ดูยัน ยันเต้ยลาจบเนาะ
จริง
อืม
สู้ชีวิตมาก มันจะได้กินง่ายไหมน่ะ คนยังไม่เสร็จเลย
เราชอบรอให้มันเย็นนิดนึงให้มันอุ่นๆแบบ
มาแล้วค่ะพี่น้องนู้นค่ะ
มากินข้าว
โอ้เดินดุมดุมดุมมาแล้วนู่นน่ะ
น้ำตาแกมาเรียนโล
<laughs> นางเอกค่ะนางเอกอยู่พุ่น ซื้อหมูปิ้งนะคะ อืม บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะ มันเหมือนมานั่งกินข้าวเออ ท่ามกลาง ธรรมชาติอยู่นะ <laughs> เออ
ก็จับประมาณนี้พอดีเนาะ ถ้าเป็นเมื่อคืนนี่ อืมไม่ไหว
แต่เมื่อคืนหนาวจริง
อยู่กับพี่อ่ะ อยู่กับพี่ไง
เอา เอา เอาพี่น้อง
เอ้ย
ลงหนาลงหลังแล้วค่ะพี่น้อง
แซ่บบ่ นั่งกินน้ำได้บ่
อืม
บ่ได้ก็สินั่งผู้เดียวก็ได้
เอามาพี่
อืม นั่งตากแดดเพราะหนาวไง
อืม
เลยมานั่งตากแดด
ลองคลิปกัน จะเข้ากัน ก็คือหอมใช่ปะ
พี่ออนได้อะไรกินอ่ะ
เสาเนี่ย
<laughs>
จอบตั้งแต่สิมามากันอยู่เนี่ย
ไม่ก็บอกอยู่ว่ากินเลย
คือแต่เสียบเธอคือหอมแท้
อืม
คือหอมแท้ชัว
กะเพราไง
หอมเลยมันหิวอะเนาะ หิวหอมทุกอย่างเลยตอนเนี้ย อืม วันนี้ไปเจอกันที่ กาฬสินธุ์นะคะ
ครับ
ประมาณสองร้อยโลเหรอ
เกือบสามร้อย
อืม
จริงเหรอ
ใช่เปิด จี พี เอส มันขึ้นมันขึ้นสองร้อยเจ็ดสิบเลยนะ
อ๋อ ไหวไหมพี่ออน
บ่ไหวก็สิได้ไหวด้วย
อุ้ย
ค่อยๆไปเอา
เนาะ
มันขึ้นสองเจ็ดศูนย์อะ
อืม
ดูเมื่อคืน
ขออัดคลิปจะฆ่ากันนะค่ะพี่น้องเพิ่นถามหลายแล้วว่าไม่เห็นอิงออน
เอ้ยหรือเปล่าสองเจ็ดศูนย์หรือ
หาหม้องนั่งตากแดดบ่มีดอกบ่กล้า
พ่อ
มันหนาวแล้วพ่อเนาะ
หนาวพ่อ
หนาวเลย
อืม
ต้องหาหม้องนั่งตากแดดอยู่
<laughs>
แล้วเล่นที่
ตกเขียนไปเลยเนี่ย
อะไรนะคะ อ๋อเท่าไหร่คะ
สิบหกบาท
อ้าวเหรอคะ
นั่น นั่น
ขอโทษค่ะหนูนึกว่า
สองร้อยกดเลยนะ
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่ต้องทอนก็ได้ค่ะ
ค่าหยัง
หมูปิ้งหนูนึกว่าไม่ละสิบบาทไม่ละสิบ
หมูปิ้ง สิบสอง
สิบสอง
เดี๋ยวสามารถก็มันบ่
อืม
โอ้ย
พ่อหายดียัง
ยังไม่ดี
เหรอ
ให้แน่บ่ค่ะพ่อ
ก็ เสียงมาสามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อคืนนี้
อืม เดี๋ยวนี้มันยิ่งอากาศเย็นเนาะ
อืม
โอ้เสียงยิ่งไปใหญ่เลย
ตอน กลางวันเสียงมาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ดึกมาแสดงลดลงลดลง
อ๋อ
โอ้ยตายแล้ว เกือบบ่รอดเลย
เนาะ มันต้องใช้เวลาพอสมควรนะ <laughs> เสียงอะกว่าจะแบบเข้าที่อะ
โอ้สัวสิกลับมาได้เสียงเลย
อืม อย่างหนูนี่งดน้ำเย็นไปนานแล้ว บอสกินหรือยังอ่ะ
กินแล้วครับ
อัดอัดคลิปก่อน จะเข้ากัน
จ้า
ปกติจะชอบกินใส่อันนั้นอะหมูหยอง
ใส่หมูหยอง
อร่อย
หมูหยองหรือหมูยอ
หมูหยอง ในเซเว่นนี่แหละยี่สิบบาท
เป็นเส้นๆน่ะนะ
อืมหวานหวานอะ
อืม
แล้วมันจะพอดีไงไม่
เหรอ
ไม่ไม่ไอ้นี่มากรสไม่ ไม่รสจัดมาก
กินน้ำร้อนเบิดมื้อละสองกระติกเลย
อืม ป๊าด
เอ้อมื้อละสองกาก คืนละสองกากเลย
อืม
ยังบ่มาอยู่
แต่ ไม่รู้นะแบบ
มันหวัดลงคอ
ส่วนส่วนมากอะ
หวัดคอลง
กินน้ำอุณหภูมิปกตินะพ่อ
มันหวัด
ถ้ายิ่งน้ำร้อนมันจะยิ่งคอแห้งหรือเปล่า
มันหวัดลงคอเหรอ
อืม
ก็น้ำอุ่นนี่แหละ
เหรอ
บ่แม่นกินน้ำร้อนเด้
ปกติบางคนก็แนะนำว่าให้กินน้ำอุณหภูมิปกติถ้ายิ่ง กินน้ำร้อนน้ำอุ่นมันยิ่งคอแห้ง
คันหวัดลงคอเป็นจั่งซี้ล่ะ
แต่พอ
อืม
มื้อเช้าไม่เป็นไรหรอกมันมื้อเช้ามันเป็นมื้อที่สำคัญ
เอามา
อืม
เช้าเอาเนี่ย
หนูเห็นพี่ หนูเห็นพี่สำคัญทุกมื้อน่ะ
จิโร่ทูนพ่อ
อืม
ไม่ใช่ บอสก็เพิ่งพูดกับพี่ป๊อกไปว่ามื้อเช้ามันสำคัญกินไป
อืม
อืม
เหอะอะไรอย่างเงี้ย
แมน
อืม
อืม
ไม่แต่พี่งอนเขาสำคัญทุกมื้อแหละ
สำคัญ สำคัญ
<laughs> อ
อือื
ม
ไอ้พวกนี้มันมีหมูปิ้งที่อร่อยขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อร่อยมากอืมข้าวเหนียวร้อนๆอ๋อ
อืม
หวานแล้วหวานละหวานแล้วหวานละ
<laughs>
แต่ได้กินของร้อนๆนี่มันอร่อยเนาะ
อืม
ตอนเช้าอะ
ตอนเช้าได้กินร้อนๆก็แบบ สดชื่นอยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเติมพลังงานก่อนแล้วกันนะคะ
รถจอดอยู่ไสพ่อพูดหรือเปล่า
ใกล้จะหมดแล้วล่ะค่ะ <laughs> สู้ๆนะพี่อิงออน